ตอนนี้นะครับเราเอ่อเราอยู่กันที่เราอยู่กับชาวแก๊งนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปนี่ก่อนเอ่อวัดเขาเขียวเขาเสด็จ
วันนี้เราอยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราวันนี้เราอยู่กับพี่ยมด้วยเดี๋ยวเราไป
ไหว้พระ
ยอมเปิดแมสหน่อยเปิด
นี่นะครับพี่ยมสวัสดีครับพี่ยมไม่เจอนานมากเลยพี่
นานหนวดยาวเลย
หนวดยาวมากเป็นไงสบายดีใช่ไหมครับพี่
ไปดีครับไปดีครับ
พี่ยมตะไคร่ขึ้นเต็มเลย
แล้ววัน
เออ
แล้ววันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ราชบุรีใช่ไหมพี่
ใจสู้อยู่ อ่าอยู่ร้านปฐมโภชนาสองเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระที่เขาเขียวเขาเสด็จแล้วก็เอ่อเขาชะงุ้ม
เขาชะงุ้ม
แล้วก็ไปสวนผึ้ง
อ๋อโอเคเดี๋ยว
ไปหากาแฟสวนผึ้ง
โอเคเดี๋ยววันนี้พี่ยมพาเราตะเวน
เราไปค้างสวนผึ้งเลย ไม่ไหวได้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 
นี่ครับเรามาดูชาวแก๊งพี่แจ็ค
ว่าเลย
วันนี้อากาศดีเป็นไงทำไมถึงมีทริปนี้เกิดขึ้น
อากาศดีลม ลมหนาวมามันต้องมาใช่ไหมถ้าใจรักขี่ต้องมา
อ่า อ่า
ทริปนี้มีแต่เจ๋งๆนี่นี่นี่ที่ปรึกษาขาใหญ่มาด้วยพี่ใหม่พี่ใหม่สวัสดีครับ
อ่านี่นะครับ นี่อันนี้อันนี้พี่ใหม่นะครับ ครับ
โน่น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 คู่คู่รักคู่รักหวานแหววคู่รักหวานแหวว
อ่าเดี๋ยวเราไปดู
ดูคู่รักหวานแหววหน่อย
นี่นี่เรามีคู่หนึ่งครับธนบัตรนะครับน้องอันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวไปเปลี่ยนเอาจีเอสมาเหรอ
นี่วันนี้เรามี จี เอส นั่งเหมือนนั่งโซฟาเลย
เออ
ขี่มันขี่เมฆเลยใช่ไหม อ่านะครับ ของเราผู้ผู้ร่วมชะตากรรมของเรา เราไปถามพี่ภาค พี่ภาคผู้นำ ของเรา เดี๋ยวเราไปสวนผึ้งใช่ไหมไปที่พี่ยมเขาแพลนเอาไว้
ใช่ใช่ เดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้พี่ยมนำส่งมาถึงพี่ยมแล้วเดี๋ยวพี่ยมนำ
อ๋อโอเคเอาเดี๋ยวพี่ไม่นำใช่ไหมเดี๋ยวส่งให้พี่ยมแทนใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ยม เออส่งส่งต่อแล้ว
อ๋อ โอเค โอเคเดี๋ยวให้พี่ยมนำนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะชาวแก๊งของเรา HD-Minburi ตอนนี้นะครับ เรามาถึงกัน ตรงวัด เอ่อ เดี๋ยวนะต้องสัมภาษณ์พี่ยมนิดนึงพี่ยมครับ
ครับผม
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันตรงวัดอะไรครับพี่พี่ภาค
วัดเอ่อเขาเรียกวัดเขาเขียวเขาเสด็จ
อ๋อก็จะมี
พระองค์ใหญ่
พระองค์ใหญ่ข้างหลังนั่นเอง
อ่าองค์ใหญ่มาเลิกเลยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเลยไปนิดนึงไปโครงการพระราชดำริของรัชกาลที่เก้า
อืม
อ่าฟื้นฟูพื้นพื้นดินที่มันเสื่อมโทรมเขาเรียกเขาเอ่อโครงเขาชะงุ้ม
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยปลูกอะไรไม่ได้เลย
ครับ
ในหลวงก็เข้ามาดูแลแล้วก็อ่าพลิกฟื้นตอนนี้ปลูกได้หมดละ
อ๋อตอนนี้ก็คือแบบว่าต้นไม้อะไรขึ้นได้ดีดินดีมาก
แถวนี้เมื่อก่อนนี้ เออเมื่อก่อนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยแถวนี้ปลูกอะไรไม่ขึ้น
อ๋อ
ก็เลยชาวบ้าน
อ่าอ่าอ่า
ชาวบ้านแถวนี้ก็ถวายที่ดินให้ในหลวงเยอะมาก
อืม จากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนั่นอีกกี่กิโลอ๋อใกล้ใกล้ใกล้อ๋อใกล้ใกล้
ที่มาเป็น นิดเดียวหน่อยเดียวหน่อยเดียวนี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราแวะนี้
อ่าตรงนี้เป็นอะไรครับพี่ยม
ตอนนี้ถึงโครงการฟื้นฟูดินในพระราชดำริของรัชกาลที่เก้าครับชื่อโครงการอ่าเขาชะงุ้มครับ
อ๋อ โอ้โหเมื่อกี้นะครับเรา
เคยเอางานนี้
เข้าโค้งกันมาสุดยอดเลยพี่ยมพามาแบบว่าเข้าโค้งแบบอือหือจุใจไปเลยพี่
ชอบเลยนะ
เส้นทางเส้นเมื่อกี้เขาเรียกเส้นอะไรพี่เป็นอุทยานมันเป็นอะไรปะ
อ่า มา ผาไอ้ห้วยไอ้ผาไอ้บ้านบ้านบ้านห้วยผากนี่แหละผาปก
เตรียมเตรียมเตรียมแบบอุ้ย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  เฮ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยมัน
ผาปก
ผาปก
ทำดี
อ่า
ขอบคุณมาก
อืม
ก็มันมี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 ทางขึ้นเขากระโจม
อ่าใช่ผมเห็นเขากระโจม
อ่านั่นแหละขึ้นเขากระโจมเขากระโจมต้องเอาเจอไอ้วิบากอะไรขึ้นอืมนั่นแหละ
ผมก็เห็นป้ายเขากระโจมเขากระโจม อ่าเออนั่นน่ะ ผมคิดว่าพี่จะพาเราขึ้นเขากระโจม
โอ้ยถ้าขึ้นเขาตาย กองบอกว่าจะขึ้นนึกนึกว่าจะมาขึ้นเขากระโจมบอกว่าตาย
ผมคุยกันอยู่ผมคุยกันอยู่ว่าเฮ้ยเห็นป้ายเขากระโจมเขากระโจมเขากระโจม
โอ้ หาแรกขึ้นนี่ไม่โคตรเก่งแล้ว
พี่ยมพา
พี่ใหม่เขาร้องแล้วบอกโหจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
พี่ยมพาขึ้นเขากระโจมหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
โอ้โห สุดสุด
เออ
สุดจัดประหลัดบอก
อืมเป็นไงบ้าง
มันมันมัน
เจสเข้าโค้งฟินฟิน
แจ๋วเลยพี่
ชิวๆใช่ไหม
นิ่มมากเลยครับ
ใช่ไหม
ก็โค้งดีครับ
อ่าชิวไป
รถมันช่วยคนเยอะมากพี่
อ่า ใช่ โอเคนี่นะครับร้านกาแฟชื่อร้านว่าร้านสตางค์
จังหวะเหลียวไปดูเอาเชี่ยโคแม่งจะไปกูออก
ไอเราก็นึกว่าชิว
ใช้เบรกเท้าอย่างเดียวมือแม่งกำเลยไม่ได้ใช้มือดันเลย
เข้าโค้งฟินไหม
มัน มัน มันดีเหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างครับพี่ภาค
เลือกก่อนเลยครับ
เยี่ยมมากเลยอ่ะ มือจะลอกแล้ว
อาการอาการอาการพี่ใหม่เป็นไงเมื่อกี้ปอกแฮนด์เป็นไง
เอาหมด มันมาก เดี๋ยวไปต่อยสักสามชุด
ปอกแฮนด์ สามชุด เรามาถึงร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟมีชื่ออะไรครับพี่อันนี้
เอ่อพนาลีครับ
พานาลี
พนาลี
พานาลี
ฮะ
สวยๆนี่บรรยากาศค่อนข้างสวยที่ร้านเขาให้เอารถเข้ามาจอดข้างบนเลยนี่นะเราไม่ถือวิสาสะ ขึ้นมาเองนะ นี่เราไปดูข้างในว่ามีอะไรกินบ้าง
ชอบแอร์หรือไม่ชอบแอร์
นะครับ
ยังไงเย็นอ่ะ
เอามอคค่าเย็น
เราก็เคยมาเช็คอินตรงนี้จำได้ป่ะอ่า
ใช่ไหม ใช่ไหมผมรู้สึกว่าเหมือนเคยมาตรงนี้เพื่อนผมที่เป็นฝรั่งมาทีนึงอ่ะใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่เออ
อ่าว่าแล้ว